เหมือนลับมีดเลยนะเหมือนลับมีดปกติ รับไปรับมาชุบน้ำเนี่ย มันจะเริ่มขึ้นสันคมแล้วนะ สวัสดีครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ สำหรับเดือนกรกฎานะครับ ซึ่ง ฝนตกมาตลอดเลยครับเพื่อนๆชาวสวนยางของเรานะครับ เกษตรกรสวนยางของเราหน้านี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าตัดยางยาก ตัดยากนะครับ ตัดบ้างไม่ตัดบ้าง แล้วอีกอย่างราคาก็ลงนะครับ ทั้งที่ยาง ก็ออกสู่ตลาดช้านะครับได้ผลผลิตน้อยแต่ก็ยังถูก ผมก็ไม่รู้ว่ามันกลไกเขาเป็นยังไงเหมือนกันแต่ยังถูกนะครับ ผมคิดว่าถ้าราคายางนะครับถ้ายังไม่เกิน30 บาทอยู่ยากนะครับเหนื่อยแน่นอนยิ่ง สายที่รับจ้างนะครับ ยากแน่นอนอะเพราะว่า ยิ่งแบ่งครึ่งครึ่งอีก ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาอีกแล้วช่วงนี้นะครับพอตอน กลางคืนนะครับช่วงเราตัดยาง มันจะร้อน โลกมันไม่เหมือนเดิมนะครับมันเปลี่ยนไป แต่ประเด็นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ นี่นะครับ หินลับมีดนะครับ หินลับมีดกรีดยางเนี่ยที่เราใช้กรีดกันทุกๆวันนี่แหละ นี่นะครับ หินกรีดยางครับที่ผมใช้อยู่หรือไม่ก็ทั่วๆไปเขาใช้กันปกตินะครับก็จะมี หินกัดนะครับซึ่งเป็นหินเบอร์หยาบหน่อย ผมว่าน่าจะประมาณ300-400แหละไม่เกินนี้นะครับเนี่ยจะหยาบหน่อย ก็จะมีหินลับคมนะครับเนี่ยอันนี้ใช้ขึ้นคมนะเบอร์600แพงนะครับเนี่ยหินก้อน780-80แล้วก็เนี่ยจะมีหินดำนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ขึ้นเงานะนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเศษของหินเบอร์600นะมันหักมาผมก็ เสียดายมันยังใช้ได้อยู่นะใช้ฝน แต่ สิ่งที่จะมาพูดวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของนี่ครับ องศามุมนะครับ กับความสัมพันธ์ระหว่างหินนะครับเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยเห็นช่องว่างไหมครับ เนี่ยครับ มันไม่เข้ากันนะครับ เราไม่สามารถรับถึงเดือยได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะให้ดูนะครับ เนี่ย นี่อันนี้หินอันนี้มีดอันนี้มันรู้สึกว่าจะมุมประมาณ75นะครับเนี่ยเป็นใบเลสเนี่ย นี่นะครับ ถ้าเป็นมีดถ้าเป็นหินเดิมๆมานะครับจะไม่เข้านะครับดูนะ จะมีช่องนะครับเนี่ย ก็จะต้องใส่เข้าไปอย่างนี้ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้ ยิ่งเป็นมีดที่มีลักษณะที่ มุมน้อยๆนะครับ อย่างเช่นพวก มีด65 60นี่นะครับ ยิ่งไม่เข้าใหญ่เลยนะครับดูนะ ยิ่งมีช่องเยอะนะครับ แทงเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะครับดูนะ เนี่ย แทงเท่าไหร่ก็ ไม่มีมุมที่จะเข้าไปในเดือยได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญของการลับมีดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การลับหินนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาลับหินให้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้กล้องอีกตัว สิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมจะใช้ลับหินก็คือนี่นะครับ อิฐบล็อก เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าอิฐบล็อกนะครับ เขาจะมีความคมนะครับ มีความคม มีความสากนะครับ นี่นะครับ มีความหยาบนะ สามารถ กินหินได้นะครับ เราจะให้เราหินเรามีรูปทรงแบบไหนนะครับ เราใช้อิฐบล็อกนี่นะครับ นี่นะ ก้อนละไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยว โดยใช้น้ำนะครับ ขัดนะครับ จริงๆแล้ว ผมก็เคยใช้หินเจียนะครับ ในการลับ ใบเนี้ย แต่ พอลับไปลับมาหินเจียมันมีความเร็วมากเกินไปครับ แล้ว ไอ้ตัวเศษ ของหินพวกนี้มันจะเข้าไปยัดในร่องนะครับ จนทำให้ ลับไปลับมามันเกิดความร้อนนะครับอันตราย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลับให้ดูนะครับว่าลับแบบไหนนะนี่ครับ นี่ครับ ลับไปเรื่อยนะ เหมือนลับมีดเลยครับ เหมือนลับมีดปกติ เนี่ย ลับไปลับมาชุบน้ำเนี่ย มันจะเริ่มขึ้นสันคมละเห็นไหม เนี่ยเริ่มขึ้นสันคมละลับไปเรื่อย เนี่ย เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากกันบางคนก็ ผมก็ไม่รู้ว่า บางคนเขามีวิธีไหนกันบ้างนะ แต่ส่วนผมเนี่ยครับ นี่อิฐบล็อกนี่แหละสุดยอดแล้วครับ กัดนะครับ มันคมนะ นี่ผมลับเบอร์600ก่อนนะครับ นี่ครับ เริ่มคมละนี่ครับ คมนะครับ แล้วก็จะมีสันนะครับ ให้พอเข้าไปในร่องมีดเราได้นะครับ เวลาเราจะขึ้นเดือยนะครับ เนี่ย นี่ครับ เริ่มแบนแล้วอย่างตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เนี่ย รับแป๊บเดียวนะครับ เอาไว้แต่งมีด นี่เริ่มได้แล้วครับเพราะว่าคมละ นี่นะครับคมละเนี่ยเข้าร่องได้ละ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ เดี๋ยวดูว่าอันนี้นะครับที่ว่าหยาบแล้วเจออิฐบล็อกครับใครจะอยู่จะไปนะ <laughs> นี่ครับ เริ่มขึ้นคมแล้วเริ่มขึ้นสันแล้วครับเนี่ย เพราะว่าสู้อิฐบล็อกไม่ได้หยาบกว่ากันนะครับ เนี่ย เริ่มขึ้นคมนะครับขึ้นสันแล้วครับ เอาตามใจชอบเลยนะครับเนี่ย ครับเรารับแค่นี้ ต่อไปก็เราก็จะมีหินนะครับเอาไว้ลับมีดขึ้นเดือยได้ง่ายๆนะครับเนี่ยครับไม่ต้องไปจ้างเขานะ พื้นฐานของคนที่กรีดยางเป็นครับ ก็ต้องลับมีดเป็นลับมีดเก่งนะครับ เพราะว่านี่มันคืออาชีพเรานะเหมือนคน ที่เขามีอาชีพ ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์เก่งนะครับ เขาให้เกิดความชำนาญ ความปลอดภัยเหมือนกันครับเนี่ย เรามีอาชีพตัดยางนะครับเราก็ต้อง เรียนรู้นะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นครูอะไรอาจารย์มาจากไหนครับ ผมก็เรียนรู้จาก พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับรุ่นคนเฒ่าคนแก่แล้วเขาทำกันมาแบบนี้แล้วก็ทำตาม อันไหนที่เรามันไม่ถนัดเราก็ปรับเปลี่ยนเอานะครับ อันนี้เป็น หินดำนะครับหินขึ้นเงาก็จะรับง่ายหน่อย นี่ครับ เนี่ยรับแป๊บเดียวนะครับขึ้นเงาแล้วเป็นสันเลยครับ นี่ครับง่ายๆนะครับ เนี่ยสำหรับร่องเล็กร่องใหญ่นะครับ บางคนที่เขาใช้มีดร่องเล็กๆเหมือนมีดพวกที่เขาเปิดมีดใหม่นะครับ เปิดยางใหม่อ่ะ เปลือกก็จะบางเขาก็จะใช้ร่องประมาณ65-60นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้อยู่ประมาณ70เพราะว่าผม ยางผมมันยางแก่แล้วเปลือกค่อนข้างที่จะ หนาแล้วนะ แต่ว่าเราจะใช้ร่องถึงร่อง80มันก็ไม่ไหวครับเพราะว่า ยางบางต้นมันไม่ได้สมบูรณ์นะครับมันไม่ได้กลม มันไม่ได้กลมพอที่จะ เอาร่อง แบนๆไปใช้นะครับเพราะว่าหกหมด นะครับเพราะว่ายางบางต้นมันยังมีเว้ามีโค้งนะครับมันไม่ได้กลมเหมือนที่เราเห็นปกติก็รู้ๆกันอยู่นะครับมันก็เลยต้องใช้ มีดตัดยางที่มันเป็นกลางๆหน่อยสัก70-75นะครับกำลังดี กันหกนะครับ บางทีเรากรีดเราก็ต้องเอียงมีดนะครับเอียงตัวอะไรเงี้ยมันลำบาก นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เนี่ยอันนี้ร่องประมาณ70นะครับ70 75นี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ เอาเป็นว่ายิ่งมุมเล็กเท่าไหร่นะครับ มุมนะครับมุมที่พับเล็กเท่าไหร่ องศาของร่องก็จะเล็กเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นี่ ก็จะพอดีนะครับดูนะ นี่ครับ มันก็จะสามารถแทงตัวข้างเดือยได้นะครับเนี่ยตัวเดือยนะครับจะเป็นตัวจิก เนี่ยนะครับ มีดของเรานะครับตัวเดือยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวจิกไม้นะครับแต่ตัวข้างเดือยนะครับที่สำคัญ เพราะว่าจะเป็นตัวบาดนะครับตัวบาดตัวงัดขึ้นนะครับเนี่ย ก็พยายาม จริงๆแล้วนะครับเทคนิคการลับมีด กรีดยาง มุมมีดกรีดยางเนี่ยมันอยู่ที่เราถนัดครับ มันอยู่ที่เราจะนำไปใช้ยางแบบไหน ในแต่ละส่วนไม่เหมือนกันแล้วก็คนที่ใช้ถนัดไม่เหมือนกัน บางคนถนัดมีดหนักๆบางคนก็ถนัดมีดสั้นๆ บางคนถนัดงูเห่าบางคนก็ถนัดแบบแมคโครอย่างผมถนัดแมคโครนะครับ แต่ผมไม่ชอบอย่างอยู่อย่างหนึ่งครับแมคโคร ปลายมีดเขาจะหนักด้ามเขาจะหนักมากนะครับช่วงเนี้ยเขาจะหนัก เนี่ยผมก็เลยต้องไปตัดนะครับเนี่ย ให้มันเข้ามือผมเนี่ยดูครับ ไม่ถึงศอกนะครับเนี่ยมีดผมไม่ถึงศอกปกติแล้วนะผมเอาออกไปประมาณ2 นิ้ว อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการนำไปใช้นะครับคนถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ผมถนัดร่องแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ บางคนนะครับ เขาแทงตรงนี้เลยครับ แทงตรงนี้ ให้เป็นลูกเป็นแบบธนูเลยนะ อันนั้น ก็เป็นความชอบส่วนตัวเองนะแต่ผมส่วนผมก็ใช้แบบนี้นะครับ แต่แทงให้มันเฉียงๆหน่อยนะครับเพื่อ เวลาเรากระตุกมีดกระตุกง่ายครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มีเนื้อหาใจความประมาณนี้นะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับอย่างเพื่อนๆ มีเรื่องที่จะถามผมก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ครับส่วนผมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ผู้รู้อะไรครับก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับ เรื่องหินลับมีดเนี่ยครับก็ นี่ครับวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ เนี่ย รับให้ขึ้น ใช้อิฐบล็อกธรรมดานะครับก้อน15 บาทนะครับ เนี่ยลับคมทุกอันนะครับ เนี่ยอย่างพวกสายที่จะไปรับจ้างลับมีดก็ได้นะครับ ถ้าเรารับเซียนแล้วเราไปหารับจ้างลับมีดก็ยังได้นะครับ เล่มละ10 บาท20 บาทก็ว่ากันไปครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเนื้อหาใจความประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็พยายามที่จะทำให้มียอดคนดูขึ้นไปนะครับ เพื่อ ผมยังมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่อยากจะ แชร์ อยากจะเผยแพร่อยู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ สนับสนุนด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ อาชีพสวนยางนะครับ เป็นอาชีพที่เราต้องทำงานกลางคืนนะครับ และร่างกายของเรานะครับ จะซ่อมแซม ตอนกลางคืนตอนเรานอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ